สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปก่อนก็เคยทำไปแล้วสำหรับมันสำปะหลังพันธุ์เกษตร 80 พันธุ์ใหม่ ทนแล้งทนฝนนะครับ ไอ้ทนเน่าเสียนั่นแหละครับ แช่น้ำได้นะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่ง ผมผ่านการทดลองมาแล้วของผมนะครับ ผ่านการทดลองมาแล้วสำหรับการปลูกในที่หึมน้ำน้ำหึมเฮ้ย <laughs> น้ำขังน้ำแฉะนะครับ มันก็ ไอ้พันธุ์อื่นเน่าหมด เหลือเฉพาะเกษตร 80 เนี่ยแหละครับ ที่มันแช่น้ำอยู่ได้ ระยะหนึ่งนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยมา ทำการทดลองอีกนะครับ อันนี้ผมปลูกไว้ขยายพันธุ์นั่นแหละครับ ผมปลูกไว้เดือนธันวา มกรากุมภามีนา 4 เดือนนะครับ อันนี้ฝนตกได้2 วันนะครับไม่มันถามว่าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะครับ ฝนตกได้2 วันดูหัวมันสิครับ ว่าจะขนาดไหนนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาไม่มีฝนเลยนะครับ ดินกำลังจะแห้งอ่ะที่ผมไปปลูกนะครับ ดูที่ว่าเขา ต้นมันไม่ใหญ่นะครับ ต้นไม่สูงไม่โตนะครับ แต่ดูหัวเขาสิครับ นี่ เกษตรกรนะครับ ควรจะหามาปลูกอย่างยิ่งนะครับพันธุ์นี้ ใช้ได้ แต่ถามว่า สายพันธุ์มันเนี่ยสำคัญแค่ไหนนะครับ มันอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่นะครับ การปลูกที่เข้าจังหวะ ธรรมชาติของพื้นที่นั้นๆนะครับ อย่างที่มันเป็นที่ดอนนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ จะมีปัญหาก็ตัววัชพืชนะครับ การให้ปุ๋ยนะครับ การให้ปุ๋ยรองพื้นนะครับ ส่วนมากแล้วใช้ฉีดพ่นทางใบกัน ลองด้วยขี้ไก่หรือลองด้วยขี้หมู หรือน้ำหมักขี้หมูอะไรทำนองนั้นนะครับ ดีกว่าใส่เคมีนะครับ เคมี1กระสอบได้สมมติว่าปีแรก1กระสอบได้10 ตัน ปีที่2 1กระสอบจะเหลือ ไม่ถึง9 ตันแล้วนะครับ มันจะลดละลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใช้ ไอ้ปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ถ้าเราใช้พวกมูลสัตว์นะครับ ขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูเนี่ยไปปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบนะครับ มันจะให้แบบได้ลดต้นทุนไปด้วยอะไรด้วยนะครับ ดูแลให้วัชพืช ดูแลอย่าให้วัชพืชขึ้นนะครับ โอ้โหเนี่ยครับแห้งแล้งมาก ปีนี้เป็นปีที่แล้งที่สุดนะครับ เท่าที่เคยมีมานะครับ แล้งที่สุดแล้งโหดมาก แล้งยังไงตั้งแต่เดือนตุลายันเดือนเมษาเลยนะครับ เนี่ยในวันนี้วันที่4ที่5แล้ว ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับ วันนั้นผมได้ไปมุกดาหาร ออกจากอุดรไป30 กิโลนะครับ น้ำเต็มนาเลย ฝนตก2 รอบ3 รอบ4 รอบไปแล้วนะครับ ทางโน้นทางผมไม่ตกให้เลยนะครับ เพิ่งมาตกเอา วันที่1 เมษาเลยเนี่ย วัน2 วันนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรชาวไร่มันนะครับ แถวนี้ก็เพิ่งจะได้เริ่มลงมือนะครับ เริ่มพรวนดินนะครับ ดินก็มีความชื้นประมาณที่เห็นนี่แหละครับ ก็เริ่มปลูกกันแล้วนะครับ ถ้าปีก่อนๆคือฝนมันมีฝนเดือนมีนาฝนเดือนมกรานะครับ ช่วงนั้นมันจะได้ปลูกได้2 ครั้งนะครับ อันนี้เมษาแล้วครับ ยังไม่ได้ลงมือกันเลยนะครับ ฝนที่มาก็ไม่แน่ใจว่าข้างหน้ามันจะแล้งต่อขนาดไหน ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม